ตายตาย เอ้ยตกลงคุณยายเป็นอะไรแน่
ก็เป็นโรคคนแก่ตามภาษายายแล้วมันกินไม่ได้มันนอนไม่หลับแล้วมันก็สายแล้วมันก็สับแล้วมันก็วนแล้วมันก็วายเป็นเม็ดผดผื่นคันความดันต่ำสมองเสื่อมความจำก็มักจะลืมไวอีตอนเวลาหลับตาก็มักจะมองไม่เห็นเป็นไมเกรนปวดหัวซีกซ้าย เมื่อยหลังแล้วก็ปวดข้างหน้าเจ็บและสะบ้าปวดขาเจ็บไหล่ฮะกระดูกเปราะแล้วก็ฟันปวดแล้วก็เป็นประหลวดแล้วในลำไส้เช้าเย็นอาเจียนวิ่งเวียนหัวก็หน้ามืดตามัวทำเหมือนจะเป็นใครเวลาจะกินนาลิ้นนะมันก็ก่อยกินอะไรก็ไม่อร่อยก็เลยไม่ค่อยได้กินอะไรไง โอ้ฉันกินได้แค่แกงส้มผักกระเฉดนะปลาไหลต้มเป็ดผัดเผ็ดปลากรายต้มยำปลาช่อนแกงบอนใส่หมูแล้วน้ำพริกปลาทูแกงหมูหน่อไม้ห่อหมกใบยอและปลาหมอชูชีต้มยำปลากระดีผัดหมี่แกงไก่ละ
โอ้ยตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 
โอ้ย ของหวานเหมือนกันทานได้นิดหน่อยมันไม่อร่อยไม่ค่อยกินอะไรกินได้แค่ทองหยิบฝอยทองหนมครกหลอดช่องน้ำกะทิแตงไทยและขนมปลากิมบาบิ่นทองแข็งและขนมหม้อแกงบัวลอยใส่ไข่กล้วยบวชชีบวชเผือกบวชมันแล้วก็ขนมตาลน้ำแข็งใสข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวหน้าปลาหน้ากุ้งหน้าไก่
โอ้ย